พี่น้องครับสวัสดีครับ ผมอยากจะอ่านหนังสือสดุดีบทที่ เก้าสิบสี่ ข้อที่ สิบเจ็ด สิบแปด และข้อที่ สิบเก้า เพื่อเป็นที่หนุนใจกันและกันนะครับ ในข้อที่ สิบเจ็ด ได้กล่าวว่า ถ้าพระเจ้าไม่ใช่ความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้า วิญญาณของข้าพเจ้าคงอยู่ในความสงัดในป่าช้า หรือในฉบับ สองพันสิบเอ็ด นะครับ อาจจะแปลแล้วรู้สึกว่าเข้าใจง่ายกว่า สองพันสิบเอ็ด เขาได้แปลว่า ถ้าพระยาเวมิใช่ความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าคงได้อยู่ในแดนมรณาในไม่ช้า พี่น้องครับข้อนี้ก็ได้กล่าวถึงเรื่องความรอด เรื่องชีวิตนิรันดร์ของเรานะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงรักเรา และความรักนั้นเป็นความอุปถัมภ์ คือเป็นที่ช่วยเหลือช่วยกู้ให้เรารอดพ้นจากความพินาศในบึงไฟนรก โดยได้ประทานพระเยซูคริสต์ให้มาตายไถ่บาปเราที่ไม้กางเขน เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่เชื่อในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ และข้อนี้ทำให้เราเห็นว่า โดยความเชื่อในพระเยซู ร่างกายของเราสักวันหนึ่ง จะต้องไปสู่แดนมรณาหรือในป่าช้าถูกฝังไว้ในไม่ช้า แต่ขอบคุณพระเจ้าจิตวิญญาณของเรานั้นรับความรอดแล้วโดยการไถ่ และจิตวิญญาณเราจะได้เข้าสู่แผ่นดินของพระองค์ นั่นก็หมายความว่าพระเจ้าเป็นผู้อุปถัมภ์ชีวิตของเรา จิตวิญญาณเรารอดโดยการไถ่ ถึงแม้ร่างกายเราถึงเวลาอาจต้องถูกฝังอยู่ในแดนมรณา แต่สักวันหนึ่งเมื่อพระเยซูเสด็จมา ร่างกายที่ถูกฝังหรือถูกเผาสุดแล้วแต่ จะถูกเรียกกลับมาร่วมกับวิญญาณที่มากับพระองค์ จะถูกเปลี่ยนแปลงใหม่ภายในพริบตา และเข้าสู่แผ่นสวรรค์อันนิรันดร์ของพระองค์ ข้อนี้เป็นที่หนุนใจนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเผชิญอะไรในโลกนี้เวลานี้ และสิ่งเราเผชิญอยู่อาจจะให้เราไปถึงแดนมรณา ร่างกายต้องถูกฝังต้องถูกเผา แต่เราขอบคุณพระเจ้า ไม่มีอะไรพรากจิตวิญญาณเราไปจากพระเจ้าได้ เพราะพระองค์ทรงอุปถัมภ์เราไว้แล้ว และเป็นความอุปถัมภ์นิรันดร์ จนถึงวันนั้นพระเยซูเสด็จกลับมา เราขอขอบพระคุณพระเจ้า ในข้อสิบแปดได้กล่าวว่า เมื่อข้าพเจ้าได้คิดว่าเท้าของข้าพเจ้าพลาด ข้าแต่พระเจ้าความรักมั่นคงของพระองค์ก็ยึดข้าพระองค์ไว้ ข้อนี้ก็เป็นที่หนุนใจนะครับ เพราะเราทั้งหลายทุกคนก็ทราบดีว่าเส้นทางที่เราเดินกับพระเจ้ากับพระเยซูวันต่อวันนั้น บ่อยครั้งมากที่เราได้ล้มลงผิดพลาดและทำผิดทำบาป อาจจะด้วยคำพูดด้วยความคิดด้วยท่าทีการกระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดสุดแล้วแต่ จะเป็นการทำกับบุคคลอื่นหรือกับหรือกับตัวเองคนเดียวก็สุดแล้วแต่ แต่เราก็เป็นคนที่ทำผิดพลาดอยู่เสมอเสมอ แต่เราขอบคุณพระเจ้านะครับ ความผิดพลาดหรือความบาปที่เราได้ทำลง พระเจ้าทรงความรักให้เรามีความรู้สึกบาปกลับใจเสมอ และตั้งต้นใหม่กับพระองค์เสมอ ในข้อนี้ก็กล่าวว่าถึงแม้เท้าของเราพลาดไป เท้าของข้าพลาด ข้าแต่พระเจ้า ความรักมั่นคงของพระองค์ก็ยึดข้าพระองค์ไว้ ความบาปไม่เป็นเหตุเราขาดจากความรักของพระเจ้า แต่ความรักนั้นทำให้เรารู้สึกบาปกลับใจเสมอ พี่น้องครับถึงแม้เราจะผิดพลาด อาจจะเล็กน้อยในบางครั้ง หรือบางครั้งก็อาจจะเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญ แต่ไม่มีบาปครั้งไหนทำให้เราขาดจากความรักของพระองค์ โดยความเชื่อในพระเยซูเมื่อเรารอดแล้ว พระองค์ทรงพิทักษ์ปกป้องเราไว้ด้วยความรัก และนำเรากลับมาสู่การรู้สึกผิดรู้สึกบาปสารภาพบาปเสมอ ความรักของพระองค์ยึดเราไว้อย่างมั่นคง ขอบคุณพระเจ้า ในข้อสิบเก้าได้กล่าวว่าเมื่อความกังวลในใจของข้าพระองค์มีมาก การเล้าโลมของพระองค์ก็หนุนจิตใจของข้าพระองค์ให้ชื่นบาน พี่น้องครับข้อนี้ก็ตรงกับสถานการณ์ในเวลานี้นะครับ ในข้อที่สิบเจ็ดก็เกี่ยวข้องกับความรอดของเรา ในข้อที่สิบแปดก็เกี่ยวข้องกับประจำวันถ้าเราทำผิดทำบาปแต่ความรักยังยึดเราไว้ แต่ในข้อสิบเก้าก็เกี่ยวข้องกับความกังวลใจความกลัวที่กำลังเผชิญอยู่ในเวลานี้ เดี๋ยวนี้โลกทั้งโลกถูกคุกคามด้วยโคโรนาไวรัส ไม่มีส่วนใดของโลกที่ไม่รู้จักโคโรนาเดี๋ยวนี้ และเชื้อนี้ได้แพร่กระจายลุกลามไปถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบประเทศทั่วโลก วันนี้อเมริกาก็มีจำนวนผู้ป่วยคนตายทะลุเพิ่มมากขึ้น และจำนวนผู้ป่วยก็เกือบจะไปถึงเท่าๆกับประเทศอิตาลี เดี๋ยวนี้ประเทศในยุโรปอเมริกา ก็รู้สึกว่าภัยคุกคามเรื่องโคโรนาก็น่ากลัวมากกว่าประเทศไทยมากนะ แต่ถ้าเราไม่สามารถหยุดยั้งการสกัดกั้นของการแพร่ระบาดได้ ประเทศไทยก็ดีหรือโลกนี้ก็ดี อาจจะมีคนตายนับแสนก็ได้ อันนี้ก็เราอ่านตรงนี้เมื่อเราคิดถึงสิ่งเหล่านี้ เราก็รู้ว่าก่อนพระเยซูเสด็จมา สิ่งเหล่านี้จำจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับ พระคัมภีร์ข้อนี้ก็บอกว่า เมื่อความกังวลในใจของข้าพระองค์มีมาก การเล้าโลมของพระองค์ก็หนุนจิตใจของข้าพระองค์ให้ชื่นบาน พี่น้องครับถึงแม้เราจะเจอสถานการณ์อันเลวร้ายเดี๋ยวนี้ ไวรัสโคโรนามีผลกระทบมากมาย ทั้งร่างกายเรา จิตใจของเรา และถึงจิตวิญญาณด้วย มีคนมากมายตกงาน มีร้านค้ามากมายต้องปิดตัว มีอาชีพหลายอย่างต้องหยุดลง มีคนมากมายต้องเศรษฐกิจต้อง ไม่สามารถดำเนินชีวิตเหมือนอย่างปกติได้ แต่ในสถานการณ์อย่างนี้พี่น้องครับขอบคุณพระเจ้า ถึงแม้ว่าเราอาจจะกังวลต่อสถานการณ์ แต่ขอให้ภายในเรารับการเล้าโลม พระเจ้าจะเป็นที่หนุนจิตชูใจ พระญาณบริสุทธิ์จะเล้าโลมเรา พี่น้องครับ เราอาจจะเผชิญสถานการณ์แบบนี้ และเราไม่รู้ว่าเราจะผ่านพ้นเมื่อไหร่ แต่ในเวลานี้เราขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าทรงอยู่กับเรา พระเยซูทรงสถิตอยู่กับเรา และพระญาณบริสุทธิ์ทรงเล้าโลมเราอยู่ ขอให้เรามีความมั่นคง มีความเชื่อ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น ให้เราดำเนินอย่างระมัดระวังวันต่อวันด้วยการทรงนำของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงอวยพรนะครับ ขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับทุกคน เพื่อทุกวันเราจะไม่ขาดความเชื่อ และไม่ขาดการเล้าโลมจากพระองค์ด้วย เราขอบคุณพระเจ้าที่เรามีตามองเห็นสถานการณ์ มีหูได้ยินข่าว ที่เราสามารถจะประเมินสถานการณ์ได้ แต่สำคัญเหนืออื่นใด เรามีตาฝ่ายวิญญาณ เรามีหูแห่งพระวิญญาณ ที่เราจะได้ยิน ที่เราจะเห็นความหวังและคำเล้าโลมที่มาจากพระองค์ ขอพระเจ้าทรงอวยพรนะครับ ให้พระคัมภีร์สองสามข้อนี้เล็กๆนี้ จะไปที่หนุนใจเราทั้งหลายทุกคน ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการทรงสถิตและการอวยพร ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงอยู่กับพี่น้องทั้งหลายทุกคน ทุกที่ ทุกคนทุกแห่ง ขอบพระเจ้าอวยพรครับ ขอบคุณมากครับ